นี่มึงเต่ากับว่ามึงไม่ปองดอกกว่ามึงอ้าร่างมาใจตัวร่างมากรอบบัว คิดเล่จริง เขามันดอกกว่าเราดอกยีรานี่ เราดอกยีรานี่ดอกกว่าในมาไม่ปอง ไม่รู้ดอกยีราว่าดอกกว่าไม่ปองมาแต่ถ้ากระบงกวนปองกันแล้ว ดอกยีราเออ เวอร์ดอยเด็กมึงจำไม่ได้แต่กู ไปตัดยางตั้งแต่กูวิ่งปองนำไม่ทันแต่กูกินในป่ายางอ่านเนอะ กูร้องเพลงรังเตือน มึงว่าเพื่อว่าก็บาดดีบีกินในป่ายาง ห้าไม่นำล้างใช้ใบยางเจ็ด นั่งไม่ได้ดีกี่ไม่ตันเสร็จ จอยมามันยิกขอบ <laughs> มามไก่กินอยู่ของ ลำบากกี่ไตลำบากกันเออ คนจนนี่แต่ตำปลื้มจากกูเตี้ย ปัญหามากมาย โอ้เวทนาที่ตำปลื้มพี่หนุ่ยเป็นยังไงบ้างอะช่วงช่วงนี้ปลื้มมั่งหนุ่ยมึงว่างนี้กูก็รบกับเมียกันอยู่บ้านจะอยู่ได้ รบกับเมียโอ้ เจยไม่รู้ตีกูได้กับน้องเมียระหว่างนี้ว้าว เหลือนกันนะร้อยแย่ หอนได้กับน้องเมียเออ แล้วไปได้กับมันใจน้องเมียกันมันน้องล่ะหลวง บ้านเรากูเราให้มึงควางบ้านเรามีอาชีพเลี้ยงหมู เลี้ยงหมูเออกวนต้องลงเก็บผักบุ้งให้หมูทุกวันทุกวัน ไอ้น้องเมียก็ช่วยเก็บการจึงกวนนะเดินมือหนึ่งเด็ดผักมือหนึ่งตื้อก้อย เจยปริงมากเลย โอ้อีกมือหนึ่งตื้อก้อยมือหนึ่งเก็บผักบุ้งเออวันนั้นไม่เคยกูเล่นเล่นเล่นกว่าน้องจะจะจะตื้อตื้อก้อยยายกันปริงให้ผิดช่วงที่ดี ไอ้น้องเมียกูกำปลังจริงปลังเล่นมันตื้อจริงดู มันว่าจะปลื้อนี่ข้องกูใจปีเช้าน้องนี่วะ ตื้อเหลี่ยมตื้อเหลี่ยมแล้วมาใจตื้อเปล่าเข้าข้างกันแล้ว เข้าข้างกันเออจึงไอ้ปนั้นโยปลือได้อะ ฮันเออไอ้เตอร์กับปกปาจี้กำหลอกเลย ฮันเออทีนี้โยใจใกล้กลัวก็ปอเตะตำปลือฮันเออน้องเมียมันเล่งกันไอ้ติงรู้ไหม เล่งกันเออหัวปลัดเป๊กตั้งน้องนำ มันว่าเพื่อมันว่าปี นี่ตามูอ่าเราหลูพอใหญ่ได้มันเคยตื่นนี่มันจะปะเก็บฟักได้ยังหวะฮันเนอ ยืนอันมันกินปนันกินปนันน้องเมียกูก็ใจไกลใบ ปีน้องอะไรก็พอมีเป็นด้า เคยเชื่อมเชื่อม <laughs> ไอ้นุ่มจวงจวง ไม่น้องเมียกูมันเชื่อมเชื่อมไม่เป็นจวงนี่ ตกจวงนี่ที่มันเชื่อมเชื่อมมัน รู้จักกันมีเป็นด้ารู้จัก แม่มันเจอปลื้อก็ติก็ไปเล่กันหมิ่นตุ้ย ลินนุ้ยเออพี่ได้รู้จักด้วยครับ แปลกเป้ ลำบากลำบากฮะ แต่ตึงเมียว่างนี้ไปนั่นแล้วกายโยไปนั้นแจกใจแรงกับกูหันเออแจกใจแรงกันมัวไตได้กับน้องเมียได้กับน้องเมีย เหตุผลเลยแกมึงได้กับน้องเมียอ๋อไม่กูหลายมึงกวางกูตั้งแต่ว่าวงเอกใจก็เปิดใจไม่นี่กูได้กับน้องเมีย ได้กับวงน้องเมียโปรเอกใจเปิดวงเออ แล้วเกี่ยวร้อยกันอ๋อเมียเราก็จบเลยไปเล่เอกใจไปจากตีจ้ำนู้ถึงเอกใจมาเล่นหน้าโรงเรียนเล่นหน้าโรงเรียนเออตึงบ้านน้องเมียอยู่แก่โรงเรียนแต่น้องเมียมันไม่ตังไม่ได้เผยตึงเมียควรไปเลยในโจคว้าบ้านกันไอ้แกเออวะ อันนี้กูพอเมียไปเลยเอกใจกับกูอยู่ใจกูไปนั่งบ้านน้องเมียเลย ไปตึงหนังหน้าบ้านน้องเมียอยู่ในบ้าน มึงอันเออแล้วมึงเข้าไปในเรื่องกูจอกเอกใจในใจกู ใจว่าเพื่อท่านที่อยู่ภายนอกขอเชิญเข้าสู่ด้านในครับไม่ใช่เวลากูเปิดตู้กล่อมเข้าไปในห้องน้องเมียเลย ก็ใจโบ้เลยกูใกล้ๆไปเลยฮะ อันเออกูจอก